ำอาง ท่านที่สองเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียน ต่างฝ่ายต่างบอกกับเจ้าของบ้านว่าต้องการส้มและไม่ต้องการส้มแค่ลูกใดลูกหนึ่งต้องการทั้งหมดด้วย ต่างฝ่ายต่างบอกว่าต้องการส้มทั้งหมด โยมในฐานะเป็นเจ้าของร้านขายส้มโยมจะทำอย่างไร ให้เวลาคิด1 นาที ถ้าโยมเป็นเจ้าของร้านขายส้ม เจอลูกค้ามาพร้อมกันต่างฝ่ายต่างแย่งอยากจะเอาส้มทั้งหมดเหมือนเหมือนกัน คำถามเกิดขึ้นว่าถ้าเราเป็นเฒ่าแก่ขายส้มเราจะทำยังไง ความเห็นครับท่านที่หนึ่ง ยกมือฮะ เชิญครับ เชิญครับ
สอบถามก่อนว่าเขาจะ เอาไปทำอะไรครับ
เอาส้มไปทำอะไรเอาขอคำนี้แค่นี้ก่อนนะครับถามก่อนว่าจะเอาส้มไปทำอะไรท่านที่หนึ่งท่านต่อไปเชิญครับด้านนี้ครับ ขอมือครับ
ใช้ตอนไหน จะเอาไปใช้
ได้คำถามที่สองคนละคำได้คนละคำถามนะครับไม่มากกว่านี้จะเอาใช้ตอนไหนจะเอาส้มไปใช้ตอนไหนท่านทางนี้บ้างครับ ไปสองแล้วนะครับทางนี้ครับ จะเอาส้มไปทำอะไร จะไปใช้ตอนไหนเนี่ยเริ่มเป็นแล้วใช่ไหมครับเริ่ม clarify ได้แล้วทางนี้ครับ จะไปใช้ที่ไหน นะ เอาส้มไปทำอะไรเอาไปทำตอนไหนเอาไปใช้ที่ไหน มาแล้วครับ นั่นเห็นไหม ขอบคุณมากๆครับ เวลาไปจัดการความขัดแย้ง ขอโทษนะเกิดอะไรขึ้นครับ นิดหนึ่งอ้าวคำแรกก็คือคำถามคำว่า what คำว่า what นะได้แล้วนะครับไปใช้เอาไปทำอะไรนะครับเอาไปใช้ที่ไหนคำว่า where มาแล้วครับ ดู เสียดายจัง ความแค้นเกิดขึ้นครับ นิดหนึ่งนะจะมา อ้าวคำถามที่หนึ่ง what ได้แล้วนะครับ คำว่า where ที่ไหนก็ได้แล้ว เมื่อกี้ โยมถามว่า เอาไปใช้เมื่อไหร่ when ครับนั่นมาแล้ว มีคำว่า what มีคำว่า where มีคำว่า when ครับ มีคำว่า what มีคำว่า where แล้วก็มีคำว่า when มีคำอื่นอีกไหม
จ่ายสดไหม
จ่ายสดหรือเปล่านั่นนักธุรกิจมาแล้วครับ นักธุรกิจจ่ายสดไหม
อืม
ถ้าเซ็นนี่ไม่เอาใช่ไหมจ่ายสดเพราะเชื่อเบื่อทวงสดไหม
ซื้อไม่รู้ Acer อ๋อ Acer
มีเงินสดไหม
ดูอันนี้หน่อย
มี cash หรือเปล่า cash flow มีไหม
สเปคมันเหรอ
ปริมาณต้องการเท่าไหร่บอกแล้วเมื่อกี้ว่าต้องการทั้งหมด
1.6 จิก
เอาไปใช้กับใคร
ใหม่
นั่นฮูมาแล้วครับ
ถามบ่อย
นั่น
จดแล้วถาม
ฮูมาแล้วครับ จะเอาไปทำอะไร เอาไปใช้อย่างไร how มันจะมาอีกแล้วครับ
ไม่จำได้เลย
เห็นไหมฉะนั้นเวลาพูดถึงความขัดแย้งเวลาเห็นความขัดแย้งปั๊บสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ clarify Who เกี่ยวข้องกับใคร สองเขาทำอะไรกันอยู่ สามเขาทำที่ไหน สี่เขาทำเมื่อไหร่ห้าเขาทำอย่างไร ห้าอย่าง ห้าอย่างนี้
รู้สึกว่ามันจะคุ้มค่อนข้าง
ห้ามลืมพอเห็นปรากฏการณ์ความขัดแย้งเกิดขึ้นปุ๊บ
แต่ผมว่ามันก็ซอฟต์แวร์
คำถามห้าข้อต้องเกิดขึ้นทันที
เครื่องมันช้าน่าจะเพิ่มแรงเรื่องนี้ได้
เพราะถ้าห้าข้อนี้มันไม่เกิดนะมันจะไปออกแบบความขัดแย้งไม่ได้เดี๋ยวจะมาจะให้ฟัง
ที่มัน ราคา มันถูก
ถ้าห้าอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นมาได้เมื่อไหร่แล้วก็มันจะไปไม่ได้นั่นเองฉะนั้นเอาละ พ่อค้าถามอย่างนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ต้องได้คำตอบแน่นอนครับ
จดไปแล้วไม่ถามผมด้วย
ต้องได้คำตอบแน่นอน จะรู้ทันทีโอ้ถามไปถามมาปรากฏว่า
ขึ้นมาล่ะเดี๋ยวพี่ไปสั่งเสื้อผ้าไป
คนที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของ ร้านที่ทำเครื่องสำอางเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย
จดให้ครบเลยนะ
บอกว่า ต้องการอะไรครับ ต้องการเปลือกส้มเห็นไหม มันถูก clarify เห็นไหม
พี่ เราไม่ได้ถามพี่
คนที่จะเอาไปทำเครื่องสำอางบอกว่าต้องการเปลือกส้มเพื่อไปเครื่องทำเครื่องสำอาง
พี่ ผมมีตังค์ 20,000 ผมจะเล่นยี่ห้อดีสเปคได้
คือไม่
คนที่เป็นครูบอกว่าต้องการเนื้อเพื่อเอาไปให้เด็ก
ไม่ใช่จาง
ไม่ได้
รับประทาน
ลักษณะของคู่สเปคไม่ได้อะ
อยากได้อันเล็กอ่ะ ไม่อยากได้เครื่องใหญ่
ผลประโยชน์ครับมันแจกได้
ของ นี่เปอร์เซ็นต์เหมือนของที่มึง
มีผลประโยชน์นะ
ก็เหมือนเครื่องเก่าเห็นไหมพี่ก็ดูไม่มีแต่ว่าเขาแค่
ถ้าเราถามถ้าเราคำถามแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
เสื้อรุ่นเก่า
ง่ายแล้ว เดี๋ยวเห็นช่องทาง
จริงๆมัน
จากทฤษฎีเรื่องทฤษฎีของส้ม
เล็กนะ เล็กมันก็ไม่แพง
อันนั้นน่ะเหรอ
เมื่อเช้าเราเรียนเรื่องทฤษฎีขนนก
อันเล็กมัน อันเล็กมันจะแพง
จำได้ไหม
จริงอะ
มันเบาเหลือเกินแล้วมันตกลงมา
เขาเห็นแล้วเขาไปดูแล้วเขาแนะนำตัวนี้แต่เขาว่าดูไม่เป็นเพราะว่า
ปั๊บ มันขาด แต่ตอนนี้เราได้ทฤษฎีเรื่องผลส้มไปอีกทฤษฎีหนึ่งเอาไปดูแล้วถามมัน
นั่นถาม ถามไม่รู้ว่า20,000ไปซื้อ 50,000
นะครับ ปัญหาคือ
รุ่นไหนดีใช่ไหม
ความขัดแย้งผลประโยชน์นี่มันง่ายสิเพราะมันมองเห็นนะ มันเป็นรูปธรรมมันมองเห็นชัดเจน มันแบ่งได้ชัดเจนแบ่งออกอย่างนี้แบ่งออกอย่างนี้มันแบ่งได้หมด แต่ปัญหาที่มันเกิดก็เพราะว่ามันเป็นความขัดแย้งทางความคิดและอุดมการณ์ มันไม่เห็น
รถยังไม่ได้เหรอ
เขาเรียกความขัดแย้งแบบนี้ว่าความขัดแย้งแบบหลบใน
ก็ไปหาแฟนที่
เป็นความขัดแย้งแบบหลบในซึ่งมันมองไม่เห็นนะมันซ่อนอยู่
ไปไหน
มันจะทำยังไง
คือเข้าใจ
ไปแบ่งมันผลซ่อมมันก็แบ่งไม่ได้เพราะมันเป็นความคิด
วิโอเพื่อน อัดไปนะ
มันแบ่งไม่ออกอ่ะ จะทำยังไงเพราะความขัดแย้งแบบนี้เนี่ย การที่คนสองคนคิดสิ่งเดียวกันแต่มีความรู้สึกและเข้าใจแตกต่าง
จะอยู่จะไป
ที่อยู่ เราดูให้น้อง
ไปถามว่าขายบ่อย
มองอย่างเดียวกัน มองเรื่องเดียวกัน เห็นสิ่งเดียวกัน
เอาเครื่องนี้เปล่า 25,000
ประสบกับเรื่องเดียวกันแต่มีความเข้าใจต่างกันยกตัวอย่างเช่นเรื่องนี้ ที่คลาสสิกที่สุด
อืม
นี่ เคสที่โยมเห็นที่นี่ที่จอเนี่ยเป็นเคสที่คลาสสิกที่สุดที่อยู่ในพระไตรปิฎกและเราก็ชอบมาอ้างกันบ่อยๆเรื่องตาบอดคลำช้าง ตาบอดคลำช้าง
พูดทำไมแล้วเนี่ย
ไอ้หนุ่มคนแรก ก็ให้ไปจับช้าง
เดี๋ยวมา
บังเอิญไปจับถูกหางช้าง
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่
พอจับถูกหางช้างให้มาอธิบายว่าช้างเหมือนอะไรคนแรกก็จะบอกโอ้ ช้างเหมือนกับ ไม้กวาด เหมือนกับปลายไม้กวาดมันมีแฉกๆเหมือนปลายไม้กวาดเลยโอ้
ลงไปข้างล่างเลยนะ
ลักษณะช้างเป็นอย่างนี้ดี
จะว่าอย่าง
ตาบอด
เสียงที่
คนที่หนึ่ง
ถามกูก็ไม่
ตาบอดคนที่สองไปจับถูกขาช้าง ไปจับถูกขาช้างพอดี
ไป มันยัง
โอ้ ขาช้างมันเหมือนกับเสาบ้านก็ถามเอ้า
ไม่ให้เลยนะ
มันจะไม่เปิด
ท่านบอกว่าช้างเหมือนอะไรนะ ช้างเหมือนกับเสาบ้านลักษณะเหมือนกับเสาบ้านเลยไปจับเสาบ้านบอก
เสียงมันเข้าเยอะ
ถูกจับถูกขาช้างบอกว่าเสาบ้านเจ้านี่ไปจับถูกท้องช้างพอดี จับถูกท้องช้างพอดี กลับมาถามช้างเหมือนอะไรเหมือนกับกระด้ง ไปจับกระด้งบ่อยลักษณะเหมือนกระด้ง
ม้วนใหม่เลย
นะ คนอื่นก็อธิบายแตกต่างกันหมดนะครับมันมีหลายคนไปจับช้างเห็นไหม เรื่องเดียวกัน ถามว่าทำไม จึงคิดต่างกัน จึงเข้าใจต่างกันก็เพราะว่าข้อมูลมันไม่เท่ากัน ถ้าข้อมูลมันเท่ากันนะ มันบอกอธิบายได้หมดเลยเพราะมันเห็นช้างทั้งตัวมันรู้แล้ว เห็นทั้งหัวเห็นทั้งหางเห็นหมดข้อมูลมันเท่ากันยังไงมันก็อธิบายได้เหมือนกัน แต่เพราะข้อมูลคนมันไม่เท่ากัน มันเห็นมาคนละอย่างเห็นมาคนละครั้งเห็นคนละเวลา ฉะนั้นหลายครั้งเวลาเกิดความขัดแย้งเพราะข้อมูลมันไม่เท่ากัน เขาจึงเรียกว่าความขัดแย้งทางข้อมูล Conflict of Data หรือ Information ข้อมูลมันไม่เท่ากัน มันจึงเถียงกันไง เวลาเถียง